สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทางร้าน TVS TOOLS นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ ตัว ข้อต่อสายยางนะคะ ซึ่งข้อต่อสายยางรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับทั้งสายยางขนาด 4 หุนและสายยาง 5 หุนนะคะมาดูการใช้งานกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องการใช้งานข้อต่อตัวนี้คือเราต้องการที่จะเป็นข้อต่อสายยาง 2 เส้น เข้าด้วยกัน หรือกรณีที่ลูกค้าต้องการ ความยาวของสายยางนะคะ โดยวิธีใช้ก็คืออย่างแรกนะคะ เราหมุนบิดเกลียวตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ และนำเกลียวตัวนี้ใส่เข้าไปในสายยางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จากนั้นเห็นรูข้างในใช่ไหมคะลูกค้านำสายยางสวมเข้าไปในรูได้เลยนะคะ แล้วก็ขันเข้าค่ะ ขันเข้าแบบนี้นะคะ จึ๊บค่ะ และสายยางอีกเส้นหนึ่งนะคะลูกค้าขันเกลียวออกเช่นกันนะคะ แล้วก็นำจุกนี้มาสวมเข้ากับสายยางนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปในรูเช่นกันค่ะ และหลังจากนี้ลูกค้าก็จะได้สายยางต่อกันเป็นสายยางเส้นเดียวที่ความยาวเพิ่มขึ้นได้เลยนะคะแล้วเราก็จะหมุนตรงนี้ให้แน่น ตึ๊กตึ๊กโอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ดึงไม่หลุดแล้วค่ะ แบบนี้ สายยางแบบนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ